สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ รบกวนช่วยกดติดตามหรือกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
เอาไปปลูกเลย
อ๋อ
ไปปลูกเลยรดน้ำเลย
ดึง ขึ้นเลย
ขึ้นเลยครับรดน้ำให้ชุ่มๆแล้วก็ประมาณสัก3 วันแล้วก็รดน้ำอีก มันจะเกิดเลยครับ
ครับผม โอ้ดีนะทั้งนั้นเนาะ
ครับเราไม่ต้องลงทุนเยอะไง
ไม่ต้องซื้อพันธุ์ด้วย
ไม่ต้องลงทุนว่าเราไปซื้อพันธุ์มากี่ กิโล5 โลอย่างเงี้ย
ตอนนี้เริ่มต้นนี่คือวัวไทยบ้านเลย
ไทยบ้าน
แล้ว
นี่ไทยบ้านครับ
ปรับเปลี่ยนสายพันธุ์ยังไงบ้างครับ
ยังไม่คิดแล้วครับ
เน้นไทยบ้านอย่างเดียวตอนนี้
เอาแบบไทยพื้นเมืองเรานี่แหละ
เลี้ยงง่ายใช่ไหม
ง่ายๆไม่ต้องดูแลมาก
อ๋อ ครับผมแล้วราคาก็น่าจะ
ก็ไม่เยอะเท่าไหร่
ครับผมขายง่ายขายคล่องนะ
ก็ขายแบบใครซื้อก็ซื้อตีเป็นเนื้อเอา
อ๋อ สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ที่นี่ที่ไหนครับ
อยู่หนองแรงครับ
อำเภอ
อำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์ครับ
พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อนภาบุราครครับ
โอเคครับเดี๋ยวเราไปไล่เรียงแนวคิดวิธีการเลี้ยงวัวไปชมกันครับวัวของพี่เนาะ
ครับ
เลี้ยงสายพันธุ์อะไรบ้างครับนี่
พันธุ์ไทยธรรมดานี่แหละ
พันธุ์ไทยเลย
ครับ
ทำไมถึงเริ่มต้นสายพันธุ์นี้ครับ
ก็เรามีทุนน้อย
อ๋อ
ทุนน้อยเราก็ต้องเลี้ยงน้อย
ทุนน้อยก็ต้องเลี้ยงน้อย
ครับมันต้องเอาน้อยๆอ่ะ
ครับผม
เริ่มต้นก่อนเราก็ต้องเลี้ยงแบบน้อยๆต้องเลี้ยงเยอะ
ครับผม
ก็เพิ่งคลอดลูกได้กี่อันนี้2 3 2อัน อันนี้ก็ท้องแล้วนี่
ครับผม
อันนี้ท้องจะคลอดในวันที่8นี่
คือสาเหตุที่เลี้ยงวัวไทยบ้านก็คือมัน
ง่าย
ดูแลง่าย
ครับมันดูแลง่าย
ราคาไม่แพงด้วย
ครับ
ครับผมแล้วก็ให้ลูกดีด้วย
ก็ ถ้าว่าให้ลูกดีไหมก็ปีต่อปีครับ
ปีต่อปี
ครับ
ไม่ผิด
ไม่
ความตั้งใจเลยเนาะ
ครับ แต่ราคามันถูกไงแค่นั้นเอง
ครับผมแล้วราคาถูกนี่มีผลกับเราเยอะไหมครับ
ไม่ครับก็ผมเลี้ยงผมไม่ได้เลี้ยงหัวอาหารไงผมเลี้ยงแบบใส่ให้หญ้ากินอย่างเงี้ย
อ๋อ
เกี่ยวหญ้าปลูกหญ้าตามสระ
ครับผม
ก็เลยให้วัวกิน
คือเราเลี้ยง
เราไม่ได้ลงทุนเยอะ
ครับผมเราเลี้ยงธรรมชาติ
ครับเราก็ไม่ได้ซื้อหัวอาหารให้มันกินด้วย
ครับผม
ประหยัดเยอะ
แสดงว่าวันหนึ่งลงทุนไม่เยอะ
ครับไม่ออกแต่ค่าแรงอย่างเดียวอะ
ออกแต่ค่าแรง
ครับแรงเราเกี่ยวแค่นั้นเอง
ครับผม ที่พี่บอกว่า มันเป็นอาชีพเสริมทำไมพี่ถึงว่าอย่างนั้นครับทั้งนั้น
ก็บางทีเราก็ทำงานใช่ไหม
ครับผม
มีงานเราก็ไปทำก่อสร้าง กลับมาแล้วก็ตอนเย็นก็มาดูวัว ง่ายๆ
ครับผมให้มันควบคู่กันไปเนาะ
ครับ
ครับผม
ก็เผื่อเราอายุแก่ใช่ไหมเราก็ได้มีวัวเจ้าของ
ครับผม
เลี้ยงไปเรื่อยๆ
ครับผมตอนนี้เริ่มต้นนี่คือวัวไทยบ้านเลย
ไทยบ้าน
แล้ว
นี่ไทยบ้านครับ
ปรับเปลี่ยนสายพันธุ์ยังไงบ้างครับ
ยังไม่คิดแล้วครับ
เน้นไทยบ้านอย่างเดียวตอนนี้
เอาแบบไทยพื้นเมืองเรานี่แหละ
เลี้ยงง่ายใช่ไหม
ง่ายๆไม่ต้องดูแลมาก
อ๋อ ครับผมแล้วราคาก็น่าจะ
ก็ไม่เยอะเท่าไหร่
ครับผมขายง่ายขายคล่องนะ
ก็ขายแบบไทยซื้อก็ซื้อตีเป็นเนื้อเอา มันง่ายๆพันเนื้อพันไทยเราคือมันตีแบบไทยเนื้อไง
อ๋อ ก็คือตีเป็นเนื้อเลย
ครับ
อย่างเช่นตัวเนี้ยถ้าตีเป็นเนื้อนี่ประมาณสักกี่หมื่นพี่
ก็เขาตีแค่ไม่ถึง 20,000 หรอกครับตัวนี้
แต่ว่ามันก็ได้ราคาดีนะ
ครับแต่เราขายเร็วแต่เราขายปุ๊บมีพ่อค้ามาซื้อเร็ว
ครับผม
มันเป็นแบบไทยเมืองไงไทย
มันนิยมกันเนาะ
ครับมันไม่ใช่วัวใหญ่
ครับผม
ถ้าวัวบราห์มันรุ่นใหญ่เลยน่ะ กว่าจะขายออกมันก็เยอะ
เสียเงินนะ
เสียเงินเยอะ
กว่าจะอ้วนเนาะ
ครับกว่าจะอ้วน
ครับผม แล้วลงทุนเยอะด้วยนะ
ครับ
ผมว่านะ
ก็ตัวละ 40,000 50,000 อย่างเงี้ยเราซื้อมาใช่ไหม
ครับผม
ซื้อมาก็อย่างมากเราก็ จะมาขายต่อเราก็ขาดทุนน่ะ
ขาดทุนแน่นอน
เริ่มต้นเลยคิดเราแล้วยังไง
ขาดทุน อ๋อ
มันก็ต้องขาดทุนเนี่ย
ขาดทุนตั้งแต่จับเชือกแล้ว
ครับ
<laughs> แต่ไอ้พวกนี้นี่ยังไงก็กำไร
ครับเราไม่ได้เลี้ยงหัวอาหารไงเราเลี้ยงแบบทำพื้นเมืองเราก็เกี่ยวหญ้าเกี่ยวอะไรให้วัว
ครับผม เกี่ยวหญ้า ให้กินฟางไปครับผม
ครับ ถ้าเราเลี้ยงหัวอาหารปุ๊บนี่ เดือนหนึ่งเราตีไปเลย10 กระสอบ
10 กระสอบ
ไม่พอ
ถ้ากระสอบละ300นะ
ครับ
3,000 บาท
ถ้า 3,000 แล้วต่อเดือน นั่นเราเสียเงินไปซึ่งเฉยๆอ่ะ
ครับผม
ต่อเดือนอ่ะ
แต่ว่าพวกนี้มันก็อ้วนอยู่เนื้อนะ
ครับ
เพราะว่าเรามันกินดีนะผมว่านะ
มันเป็นไทยเมืองไทยเราของธรรมดานี่แหละ
อ๋อ
เพิ่งไปซื้อตัวนั้นมาก็ 30,000
อ่ะครับ
เศษ
ซื้อตัวใหญ่ตัวเนี้ย
ครับหัวโล้น
ทำไมถึงลองมาเลี้ยงสายพันธุ์นี้ครับทั้งนั้น
ก็ไอ มันแบบคล้ายๆว่าเราอยากลองดูไง
อยากลองดูเฉย
อยากลองดูไอตัวนี้มันไม่เท่าไหร่นะ
ๆอ๋อ
ไอตัวนี้เราซื้อมานี่
ครับผมคือไทยบ้านนี่ไม่มีปัญหาอะไรเลย
ครับ ครับ
เลี้ยงง่ายขายง่ายกินง่ายอยู่ง่าย
ครับ
ให้ลูกง่าย
ให้ลูกแบบง่ายๆเราไม่ต้องลงทุนเยอะ
ครับผมแล้วพอมาซื้อตัวอย่างนี้เป็นยังไงบ้างครับทีนี้
ตัวนี้ผม ที่แรกผมซื้อ ไอ้ลูกเล็กมันได้3 เดือน
ครับผม
ก็ 29,000
ซื้อตัวเล็กตัวเนี้ย
ครับแม่ลูกเนี่ย
แม่ลูกเนี่ย
ครับ
ราคา
29,000
เมื่อกี่ปีกี่เดือนที่แล้วครับ
ปีที่แล้ว
เฮ้ยซื้อได้ราคาถูกนะ
ครับแต่อันนี้มันเป็นหัวโล้นไงแบบไม่มีเขา
อ๋อ ครับผม ลูกก็สวยนะ
แต่ลูกเพิ่งผมเพิ่งมาลงตัวนั้นเอง
อ๋อตอนมาผอม
โอ้ขนาดนี้เองครับ
อ๋อ ครับผม
ขนาดนี้
ตัวเล็กเลย
ครับขนาดนี้ผมเลยบำรุงเอา
อ๋อ บำรุงยังไงบ้างครับพี่ถึงได้อ้วนอยู่เนื้ออย่างเงี้ย
นี่ครับ เกี่ยวหญ้านี่แหละ
หญ้ากับฟางเลย
ฟางไม่ค่อยกินเลยทุกวัน
อ๋อกินแต่หญ้า
กินแต่หญ้า
อ๋อ
เกี่ยวเอาเกี่ยวเอา
ครับผม
ก็เลยได้อ้วนขึ้น
คือตอนที่ซื้อมาเราซื้อวัวผอมมาเลี้ยง
ใช่ครับ
ทั้งแม่ทั้งลูกเลยใช่ไหมทั้งนั้น
ผอมกว่านี้อีกแม่
อ๋อ
ก็เลย คิดไปก็อยากลองดูเหมือนกันแหละวะ
ครับผม
ก็เลยซื้อมา
แล้วเลี้ยงง่ายไหมพี่
ก็ง่ายครับ
ไม่ยาก
ไม่ยากเลย
กินเหรอครับ
ก็กินอาหารกับฟางแล้วก็ฉีดยาบำรุงนิดหน่อย
อ๋อครับผมมาแรกๆนี่ให้หัวอาหารอยู่
ให้อาหารสอบหนึ่งสอบเดียว
แค่นั้นพอ
หมดเลยพอ
อ๋อ
77 3ตัวเนี่ย
ครับผมก็คือเริ่มต้นนี่ก็คือให้กินหัวอาหารแล้วก็ฉีดยาบำรุง
หัวอาหาร ใช่
ยาถ่ายพยาธิ
ถ่ายพยาธิ
ครับผม
อักเสบด้วย
แก้อักเสบด้วย
ครับ
อ๋อแล้วจากนั้นมาก็
ปล่อยธรรมชาติ
ปล่อยธรรมชาติเลย
ก็ ปลูกหญ้าให้วัวกินหญ้าเลย
ครับผมโอ้ผู้ชมครับสวยนะ ถ้าเกิดว่าเราซื้อวัวถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้นะหุ่นอย่างนี้นะ 30,000 อัพอะผมว่านะ
ไม่อยู่แล้วทุกวัน
ไม่อยู่เนาะครับผม
ไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้ว
แสดงว่าพี่คิดว่าการที่เราซื้อวัวมาเลี้ยงเนี่ยซื้อวัวผอมได้กำไร
ใช่ แต่ลูกอะลูกเล็กแล้วผอมด้วยผอมกว่าแม่อีก
ผอมกว่าแม่อีก
ครับวันนั้นโอ้สุดๆผมดูแล้วสงสารไง
โอ้ ที่ซื้อมานี่ก็คือมันผอม
ผอม
ไม่ได้มีอะไรเลย
ไอ้แม่เนี่ยจะผอมกว่านี้อีก
ครับผมอ๋อแม่ผอมกว่านี้อีกเหรอ
อันนี้ก็ ผอมกว่านี้ครับ ผอมจนเห็นกระดูกไอ้โครงเนี่ยหมดเลย
ครับผม
ก็เลย ได้ทับเดือนได้2 เดือนแล้วนี่
อ๋อผสมแล้ว
สวมเรียบร้อย
ครับผม
ติดเรียบร้อย2 เดือน
ตอนนี้ลูกถ้าตีมูลค่าเท่าไหร่ครับตัวนี้นี่
ตอนนี้ผมไม่เคยคิดเลยครับ คือเราเลี้ยงวัวไม่คิดถึงราคาขาย
ไม่คิดถึงตรงนั้นเลย ทำไมถึงว่าอย่างนั้นพี่
ผมเลี้ยงเก็บอ่ะ
อ๋อ
ก็คือผมอยากใจผมอยากได้15ลูก15แม่ 10ต่อปี
15แม่ต่อปี อ๋อ
ก็คือเราเลี้ยงสะสมมาไว้ไง
ครับผมให้เป็นแม่พันธุ์ต่อไปเนาะ
ใช่ตัวไหนตัวผู้ค่อยว่ากัน
ครับผมโอ้
ตัวไหนตัวเมียเราไม่ต้องพูดถึงอันนั้นตัวลูกเล็กตัวนู้น
ครับผมทำไมถึงอยากได้แม่พันธุ์15ตัวพี่ มันคุ้มกับเวลาใช่ไหมหรือว่าไง
ก็เราคิด บางทีเราทำงานไม่ได้เรามัน
ครับผม
อาชีพเราคือทำงานไม่ได้ใช่ไหม
ครับ
เราถึงอายุแก่ปุ๊บ ปีหนึ่งเรา15ตัวปีหนึ่งออกมา15ตัว
ยังมันเห็นเงินเลยเนาะ
แล้วเราขายเป็นคู่เป็นคู่ไป
อืม
แล้วเราได้เงินด้วยปีต่อปีไม่ต้องลงทุนเยอะ
ครับผม ครับผม
อาจจะไม่แน่ได้นี่แต่ต่อไปผมจะปลูกหญ้าหมดนี่
อ๋อ
นี่พื้นที่ตรงนี้นี่
เริ่มเห็นเส้นทางแล้วใช่ไหมนี่ <laughs> ครับผม
ใช่ ก็ผมอยากได้15ตัวคือ ล็อกนี้คือปลูกล็อกฝั่งนู้นปลูกหญ้าล็อกนี้คือปล่อยวัว
อ๋อ
พื้นที่ตรงนี้
ครับผม
ผมคิดไปเรียบร้อยแล้ว
ก็คือ แบ่งพื้นที่เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
ปลูกหญ้ากับเลี้ยงวัวเท่านั้น
เท่านั้น
ไม่ทำนาแล้ว
ไ
คุ้มไม่ทำนาถามจริงพี่
ม่คุ้มครับถ้าพูดถึงว่าคุ้มไหมไม่คุ้ม ผมปลูกหญ้าไร่หนึ่งต่อปีนี่ผมเลี้ยงวัวถ้าได้ขายเกินคุ้ม
เกินคุ้มเหมือนด้านนู้นเนาะ
ครับ
ที่พี่ปลูกหญ้าเนาะ
ครับ
ถ้าปลูกหญ้านี่ ได้เงินมากกว่า ทำนา
ทำนา
ทำไมถึงว่าอย่างนั้นพี่
ก็มันลงทุนเยอะนะเอา เริ่มต้นเรายังไม่ทำอะไรเลย
ครับผม
เราเสียเงินไปแล้วไร่หนึ่ง 450
ค่าอะไรพี่
ค่าไถกับค่าหว่าน
ค่าไถค่าหว่านนะ
ใช่
ยังไม่เห็นตังค์เลยนะ
ยังไม่เห็นตังค์ไหนค่าฉีดยาอีก
ครับผม
มันเรื่องเยอะไง
อ๋อ
ก็คือเราไม่คุ้มไง
ไม่คุ้มกับเวลาที่เสียไป
ครับปีหนึ่งเราลงทุนทำนาน่ะตก 4,000 ต่อไร่
4,000 บาทต่อไร่
ต่อไร่
แล้วปลูกหญ้าล่ะครับ
ปลูกหญ้าเราไม่ต้องลงทุนเราดึงหญ้าแถวนี้มาปลูกเลย
อ๋อเสียบได้เลย
ครับ
อ่ะโอเคครับ อันนี้คือบริเวณที่ปลูกหญ้า
ปลูกหญ้าครับ
ปลูกสายพันธุ์อะไรบ้างพี่
ก็ผมไม่รู้เลยสายพันธุ์อะไรผมจับมาใส่มั่วเลย
<laughs> เอาเท่าที่ผมดูนะ มีหญ้าขน
ครับมีหญ้าขนแล้วก็ หญ้า
กินนี่
กินนี่ อันนู้นเพิ่งปลูกใหม่
แพงโกล่าไหมหรือว่าไง
ไม่ครับธรรมดาปล่อย
หญ้าธรรมชาติเลย
ครับ
อ๋อ
ก็คือหญ้าขนด้วย
ครับผม
สวมแซมมาไป
ตอนนี้กี่ไร่ครับพี่ตรงนี้
ตรงนี้5 ไร่ทั้งหมดครับพื้นที่5
5ไร่
ไร่
ก็มีขุดสระด้วยเนาะ
ครับ
ขุดสระแล้วก็ปลูกหญ้า
ปลูกหญ้า
พี่ว่าคุ้มทุนไหมครับกับการทำอย่างนี้
ผมว่าคุ้มครับ เพราะว่าเราไม่ต้อง ไป ทำงานที่อื่นใช่ไหมเราก็ บางทีเราไปทำงานปุ๊บเราตอนเย็นเราก็มาเกี่ยวหญ้าให้วัวปุ๊บ
ครับผม
มันง่ายมันสะดวกกว่าที่เรา เลิกงานมาต้องไปเกี่ยวมันมืดไง
แต่เรามีของเราพร้อมเลยเนาะ
ครับอันนี้เราของเราพร้อมปุ๊บให้แฟนเขามาเกี่ยวก็ได้
ครับผม
ให้วัว
ตอนนี้วนได้แล้วหรือยังครับ
ยังครับ
ยังไม่วน
ยังครับ
อ๋อ ระหว่างกินนี่หญ้าขนตัวไหนที่มันให้ผลเยอะกว่ากันครับ
หญ้าขนครับ หญ้าขนจะโตเร็วกว่าจินนี่
อ๋อ
ถ้าพูดถึงจินนี่เนี่ยผมเกี่ยวครั้งหนึ่งปุ๊บหญ้าขนเนี่ยผมจะเกี่ยว2 ครั้งแล้ว
โอ้ดีนะถ้างั้น
ครับ
ตอนแรกไม่รู้
ไม่รู้ทีแรกผมไม่รู้ไงผมเลยไปซื้อหญ้าขนกิโลละ500อ่ะ
ครับผม
มาปลูกได้แค่นี้เนี่ย500กิโลละ500
ไม่คุ้มเลยเนาะ
ไม่คุ้มเลยผมเอาตัวนี้ไปเสริมเลยอ้อมสระเลย
อันนี้ปลูกยังไงหญ้าขนนี่
หญ้าขนมันมีแบบ ตัวยาวๆมีแบบนี้ครับ
ไหนพี่ดูหน่อยครับ
นี่ครับ
ตัวยาว
นี่ครับเราดึงเอาไปเลยครับ นี่ดึงอย่างนี้ เราเอาไปปลูกเลย
ๆอ๋อ
ไปปลูกเลยรดน้ำเลย
ดึง ขึ้นเลย
ขึ้นเลยครับรดน้ำให้ชุ่มๆแล้วก็ประมาณสัก3 วันแล้วก็รดน้ำอีก มันจะเกิดเลยครับ
ครับผม โอ้ดีนะทั้งนั้นเนาะ
ครับเราไม่ต้องลงทุนเยอะไง
ไม่ต้องซื้อพันธุ์ด้วย
ไม่ต้องลงทุนว่าเราไปซื้อพันธุ์มากี่ กิโล5 โลอย่างเงี้ยกิโลละ 500 600นี่ผม
ครับผม อ๋อเหมือนที่พี่ปลูกตรงนี้ใช่ไหม
นี่ครับ
อ๋อผู้ชมครับ
นี่ครับ
อ๋ออย่างนี้เลย
นี่ ครับนี่ผมกำลังเริ่มเสาะแซมมาไว้นี่ กำลังเริ่ม ต่อไป
อ๋อนี่นะพี่เนาะ
ครับ
นี่ที่กำลังปลูกอยู่นะผู้ชมครับพี่เขากำลังขยายพันธุ์หญ้าขนเนาะ
หญ้าขนครับ
เอาเถามันมาปลูกเลย
เอาเสามาปลูกเลย
แสดงว่าจากนี้ไปก็จะปลูกหญ้าขนหมดเลย
ที่ ครับถ้ามันเป็นอย่างนี้ปุ๊บเราก็เอาลงปุ๊บเราก็ต่อไปอีก
เอาดินทับเลย
ครับขุดดินทับเลยนี่
ครับผมอ๋อ
มันจะง่ายครับ
จัดการง่ายเนาะผมว่านะ
ครับ ถ้าจะเป็นอย่างนี้ปุ๊บมันจะติดเร็ว
มันออกที่ตามันจะไม่รากเนี่ย
ครับนี่เหมือนตาออกนี่
ครับผมอ๋อเนี่ยผู้ชมครับ
นี่
สังเกตนานไหมพี่กว่าจะได้ความรู้ขนาดนี้เนี่ย
โอ้ยผม เกือบปีครับ
เกือบปี
เกือบปีผมทีแรกผมไม่รู้ไง
ครับผม
คิดไปคิดมาผมปลูกสองปีแล้วเอ๊ะ คิดไปคิดมาโอ้หญ้าขนดีกว่า เพราะมันง่ายกว่า
ครับผม
นี่มันจะแตกอย่างนี้
อ๋อมันจะแตกกออย่างนี้
นี่มันจะแตกกอปุ๊บเราก็ขุดตรงนี้ ลงอย่างนี้
อ๋อขุดทับเลย
ขุดถมทับเลย
ครับผม
มันจะติดง่ายถึงแม้ว่าฝนไม่ตกมันก็ติด
อ๋ออย่างนั้นเลย
ครับ
ครับผม
นี่อย่างเงี้ยถ้ามันเกิดอย่างเงี้ยเราแตกกอปุ๊บเราขุด
อ๋อ
ทับทับทับไปเรื่อยๆครับอันนั้นขุดทับเลย
ครับผม อันนี้คือที่พี่ขุดทับเนาะ เป้าหมายก็คือจะให้มันแตกกอตรงนี้
แตกกอตรงนี้แล้วก็ขยายออกไปนี่เราขยายออกไปนี่
ครับผมตอนนี้
มันจะได้ง่าย
โจทย์ก็คือหญ้าขนละ
ครับ
หญ้าอื่นไม่ได้กินเราละ
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
<laughs> ดีที่สุดแล้วใช่ไหมครับ
เหมือนโรซี่นี่ครับเหมือนโรซี่ที่ผมปลูกนี่
ครับผม
นี่กิโลหนึ่งนี่ผมไม่เป็นเลยนี่
ไม่ได้ประโยชน์เลยใช่ไหมลูซี่นี่
ครับมันตายเร็วด้วย
ตายเร็วด้วย
นี่เหมือนเหี่ยวอย่างเงี้ย
ครับผม
มันก็จะไปเร็ว นี่ มันไม่เหมือนไอ้พวก
ไม่สู้แดดเนาะผมว่าเนาะ
ครับไม่สู้ไม่สู้ครับไม่สู้มันไม่เหมือนไอ้เจนนี่ไอ้พวกไอ้บะย่านี่
ครับผมหญ้าขนนี่ทนแดดทนฝน
ทนฝน
ครับผม
ผมคิดไปตั้งนานผมว่า สู้หญ้านี่ดีกว่าหญ้าขนดีกว่า
ครับผมสุดท้ายหญ้าขนตอบโจทย์ที่สุดแล้ว
ครับหญ้าขนเลย
พ่อแม่บางคนนะไม่ยอมให้ลูกขุดสระปลูกหญ้านะ
ใช่
ตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะ
ที่แรกผมขุดส่วนนี้
ครับผม
คิดไปคิดมามันไม่คุ้ม น้ำไม่พอเลยเอาตัวนี้ใหญ่เลย
ครับ อ๋อขุดใหญ่เลย
ขุดใหญ่เลยคือเอาน้ำตัวนี้ลดหญ้า
ครับผม
อ้อมเลย ถ้ามีทุนผมจะติดสปริงเกอร์อ้อมสระหมดเลยนี่
บริหารจัดการง่ายเลยอย่างงี้
ครับ คือเราง่าย
ครับผม เคยคิดมาก่อนไหมจะต้องมาปลูกหญ้าให้วัวนี่
ไม่ ผมทีแรกผมก็ ทำโครงนิดเดียว
ครับผม
เลี้ยงตัวเดียวเลี้ยงแม่นี้
อ๋อเริ่มต้นนี่คือหนึ่งตัว
เลี้ยงแม่นี้ ตัวเดียว
ซื้อมาลองเลี้ยงก่อน
ใช่
อ๋อ
ไปมาเห็นคนอื่นก็ขายให้ผมก็เลย คิดไปคิดมาเอามาอีก เอาไปเอามา8 ตัวแล้ว
เยอะแล้วใช่ไหมเป้าหมายคือ15ตัวเนาะ
ครับ เป้าหมายคือจะได้แม่พันธุ์15 ตัว
ปีละ15ตัว
ครับ
ถ้าตีตัวละ 20,000 ก็แสนก็300,000เลยเนาะ
ครับ
มันได้นะพี่นะผมว่านะ
มันเราขายปีหนึ่งมันก็คุ้มอ่ะ
ครับผม ทำนามันจะได้เงิน300,000ด้วยล่ะ
ไม่ครับ ไม่ผมว่าถ้านา5 ไร่นี่ เราทำนา ไร่หนึ่ง 4,000 ไม่ได้
ครับผม
ต่อปี
ดีไม่ดีขาดทุนนะ
ครับ
ขาดทุนแต่มีข้าวกินมันก็ไม่โอเคนะ
ใช่ คิดไปเราเลี้ยงวัวน่ะปีหนึ่งเราขาย2 ตัวเราก็คุ้มแล้วนา5 ไร่
ครับผม มันได้แน่นอนเนาะ
ใช่ไหม ครับเราไม่ต้องลงทุนไง
ครับผม
ลงทุนแต่แรงแค่นั้นเองเกี่ยวหญ้าให้วัว
มันก็ไม่เท่าไหร่นะเพราะว่าหญ้าเรามีแล้วเนี่ย
ครับ
มันก็ไม่เหนื่อยเท่าไหร่นะผมว่านะ
ผมเกี่ยว 2-3 ครั้งนี่
ใช้เวลากี่นาทีหาหญ้าให้วัว1
รถนู่น
วันเนี่ย
อ๋อ
เท่าที่เรามีหญ้าเป็นของตัวเองเนี่ย
ก็เกี่ยววันละนิดเอง ก็
ถึงไหม30 นาที
ไม่ครับ
ไม่ถึง
ไม่ถึงเรามาเกี่ยวแค่15 นาทีก็พอกินแล้ว
วันหนึ่งแล้ว
ครับ
อ๋อ
วันหนึ่งแล้ว
ครับผม เนี่ยผู้ชมครับท่านดูนะครับว่าหญ้าขนนี่ไม่มีเหี่ยวเลยเนาะ
ครับไม่มีเหี่ยว
ไม่มีฝ่อเลยส่วนหญ้าของพี่หญ้าอะไรนะ
เนปิ
กินนี่
จินนี่
เหี่ยวเลยเนาะ
เหี่ยวครับ
เนี่ยผู้ชมครับท่านดูนะครับว่ามันเหี่ยวจนมันจะตายแล้วเนาะ
นี่มันเหี่ยวครับ ครับ
แต่หญ้าขนนี่ยังอวบอันเลยเนาะ
แต่จากคนเนี่ยธรรมดาครับธรรมดา
ไม่มีผลอะไรกับหญ้าขนเลย
ครับจะแรงก็สู้ได้
สู้ได้อยู่ได้
อยู่ได้
ผมว่าถ้าเกษตรกรรู้จักสังเกตเนาะท่านปลูกหญ้าได้ตรงกับความต้องการของตัวเองนี่วัวยังไงก็อ้วนเนาะ
ครับ อ้วนครับ
ครับผมมันได้กินหญ้าดีเนาะ
ครับ
คือเป้าหมายนะพี่เนาะ
ครับ
สายมือนี้จะ ปลูกหญ้าถมดินปลูกหญ้า
ปลูกหญ้า ครับ
ส่วนที่ตรงนี้ที่วัวกินหญ้าอยู่จะปล่อยให้โล่ง
ปล่อยให้โล่งปล่อยวัวเลยครับ
ปล่อยให้วัวเดินเลย
เดินอย่างเดียวเลยคือเราเดินให้โล่งกลางวัน กลางคืนแล้วไล่เข้าคอก
อ๋อ
ก็คือเราวัวเนี่ยเลี้ยงปุ๊บไม่ได้เดินปุ๊บมันจะเป็นขาอ่อนขา เจ็บขาอะไรบ้าง
เรื่อยเปื่อยเลย
ครับ ก็คือวัวมันต้องเดินอย่างนี้ครับ
ครับผม
ถ้าเอาไว้ในคอกเลยก็
ไม่ดี
ไม่ดี
อ๋อ อันนี้คือสาเหตุหนึ่งที่จะยอมสละที่ตรงนี้เนาะ
ครับ
แค่ปล่อยให้วัวได้เดิน
ได้เดินแค่นั้นเอง
แค่นั้นเอง อ๋อ โอ้กล้าเสี่ยงกล้าแลกนะพี่เนาะ
โอ้ผมคิดตั้งแต่นานแล้ว
คิดตั้งแต่นานแล้วแต่ยังไม่
แต่ไม่มีทุนแค่ว่าจะทำเฉยๆ
ครับ ตอนนี้ก็พอเป็นรูปเป็นร่างเนาะผมว่าเนาะ
ครับ
ภูมิใจไหมพี่
เริ่ม ผมเพิ่งเริ่มปีเศษๆเองนี่ เริ่มต้นใหม่
ครับผมภูมิใจไหมพี่
ภูมิใจครับภูมิใจอย่างมากเลยแหละถ้าได้เลี้ยงวัวอย่างเงี้ย ก็เราไม่ต้องลงทุนเยอะไง
ครับผม
ก็เลี้ยงไปเรื่อยๆเอา
มันไม่เหนื่อยเนาะ
ก็เราทำไปดูอย่างนี้ด้วย
ครับผมมันก็มีความสุขเนาะ
ใช่เรามานั่งดูวัวมีความสุขที่เราอยู่บ้านนะ
ทำไมว่างั้นพี่
อยู่บ้านเราก็ไม่มีอะไรดูเนาะ
ครับผม
ก็ดูแต่โทรทัศน์เปิดพัดลม ถ้าเรามาอยู่สวนอย่างนี้เราเกี่ยวหญ้าอะไรบ้างดูวัวนั่งดู
มีความสุขไป
เย็นๆเราก็ออกไปทำ
ครับผม
นิดๆหน่อยๆก็พอแล้ว
โอเคครับสุดท้ายนี้นะครับอยากให้พี่ฝาก ข้อคิด ดีๆถึงคนที่อยากจะเลี้ยงวัวต้องทำไงบ้างครับ
ก็แล้วแต่คน จะเลี้ยงวัวเนาะ
ครับผม
ผมจะแนะนำก็ไม่ได้
ครับผม
ศึกษาเอาเองครับ
ครับผม
ถ้าใครสนใจเลี้ยงวัวก็ศึกษาเอาเอง ปฏิบัติเอาเองดูแลเอาเอง
ครับผม
ก็พัฒนาไปเรื่อยๆเลี้ยงวัวไปดูไปเรื่อยๆมันว่ามันจะเป็นยังไง
ครับผม
สังเกตดูวัวด้วย ทุกคนเพราะว่าวัวช่วงนี้มันโรคเยอะครับ
โรคเยอะใช่ไหม
ครับโรคเยอะ บางปีเนี่ยตาย2 ตัว 3 ตัวก็มีนะครับ
ครับผม ก็ประมาณนี้เนาะ
ครับสวัสดีครับ
โอเคครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้ผู้ชมมีความสุขกับการรับชมเจอกันคอกหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ